กลับมาติดตามเกาะกระแสโลกในช่วงนี้กันต่อนะครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะพูดถึงเรื่องราวของภาษาทั่วโลกเราเนี่ยต้องบอกว่ามีภาษามากมายเหลือเกินตามชนเผ่าต่างๆเขาก็จะมีภาษาที่สืบทอดกันมาค่ะแต่ว่าทุกวันนี้หลายภาษาเลยถูกลืมเลือนไปจากที่คนรุ่นใหม่ค่ะก็อพยพนะคะย้ายเข้ามาทำงานในเมืองเด็กรุ่นใหม่หลายคนก็เลือกที่จะศึกษาภาษาที่ใช้กันในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ
ครับ อืม เรื่องของภาษาก็เลยเป็นปัญหาที่มีนักภาษาศาสตร์นั้นเขาพยายามที่จะอนุรักษ์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาของชนเผ่าใหญ่ๆอย่างชนชาติหรือว่าในประเทศต่างๆแต่ว่าในชนเผ่าเล็กๆก็มีการพยายามนะครับที่จะมีการอนุรักษ์ไม่อยากให้ภาษาของชนเผ่าเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยหายไปนะครับตามกาลเวลาซึ่งอาจารย์ด้านภาษาศาสตร์ในไต้หวันนะครับในจีนเขาก็มีการออกมาช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็ภาษาของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องที่ให้ยังคงอยู่สืบต่อไปนะครับไปติดตามกันครับ
อืม ค่ะ
啊耶呀，那咿呀耶那，
ค่ะนับว่าเป็นวิถีชีวิตนะคะของคนรุ่นใหม่ค่ะที่จะออกไป
啊耶咿呀那。
หางานทำในเมืองเพื่อที่จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ว่าปัญหาที่ตามมาค่ะจากการที่คนรุ่นใหม่ออกไปในเมืองใหญ่ค่ะก็คือไม่มีคนที่จะสืบสานวัฒนธรรมต่อจากบรรพบุรุษรวมถึงเรื่องของภาษาท้องถิ่นด้วยในปัจจุบันค่ะมีภาษาของชนเผ่าต่างๆเริ่มที่จะถูกลืมเลือนก็สร้างความกังวลค่ะให้กับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถที่จะรักษาวัฒนธรรมเหล่านี้ได้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ชนเผ่าต่างๆในไต้หวันนะครับในไทเปเนี่ยก็เริ่มจะมีความหวังมากขึ้นแล้วนะครับเมื่อศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์นะครับก็ได้นำทีมลูกศิษย์เนี่ยเข้าไปศึกษานะครับเรื่องของวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆและก็จดบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้นะครับเพื่อนำไปบอกเล่านำไปสอนให้กับคนรุ่นหลังต่อๆไปโดยที่การเดินทางในครั้งนี้นะครับศาสตราจารย์ที่ชื่อว่าซุงหลี่เมนะครับขึ้นไปบนเขาเพื่อไปพบปะกับผู้สูงอายุนะครับเป็นชนเขาเผ่าจื้อนะครับเพื่อเรียนรู้เรื่องของภาษาคานาคันวูเนื่องจากว่าตอนนี้ภาษานี้เนี่ยเหลือคนที่พูดได้อีกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับเหลืออีกเพียงหลักสิบคนเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม ค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็คือผู้สูงอายุวัย แปดสิบ ปีคนนี้ล่ะค่ะเป็นสมาชิกของชนเผ่าที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นห่วงมากเลยว่าภาษาท้องถิ่นจะจากโลกนี้ไปพร้อมกับตัวเขาเองเพราะว่าลูกหลานก็ไม่สนใจที่จะเรียนรู้ค่ะหันไปศึกษาภาษาอื่นๆแทนอย่างเช่นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษศาสตราจารย์ซุงและทีมงานก็เลยต้องใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเพื่อที่จะได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดวัฒนธรรมให้ได้มากที่สุดตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์ที่อาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ
ครับเรื่องของการอนุรักษ์นี้ศาสตราจารย์ชุงนั้นก็ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกนะครับกับชนเผ่านี้เผ่าเดียวนะครับเริ่มไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปศึกษาเรื่องของภาษาในแต่ละพื้นที่เนี่ยมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับหลังจากที่จบการศึกษาปริญญาเอกนะครับด้านภาษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ในสหรัฐอเมริกานะครับตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปคลุกคลีแล้วก็ศึกษาวัฒนธรรมกับชนเผ่าเจ้าของภาษาในไต้หวันแล้วก็จีนเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยนับได้ถึง ยี่สิบห้า แห่งแล้วด้วยกัน
ค่ะและนอกจากชนเผ่าจื้อนะคะที่เป็นกังวลเรื่องของภาษาจะถูกลืมเลือน ชนเผ่าใกล้เคียงค่ะที่มาที่มีชื่อว่าไปหวันค่ะก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน เพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่พูดได้เฉพาะภาษาจีนเท่านั้น อีกทั้งก็ยังไม่สนใจที่จะศึกษาวิธีการเล่นเครื่องดนตรีท้องถิ่นด้วย ผู้สูงอายุของชนเผ่าค่ะบอกว่าในอดีตเนี่ยผู้ชายทุกคนจะต้องเล่นเครื่องดนตรีของพื้นเมืองของเขาได้ทุกคน เปรียบเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของผู้คนที่อาศัยอยู่ในชนเผ่านี้ไปเลยค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้มีผู้คนที่เล่นเครื่องดนตรีนี้ได้หลงเหลืออยู่เพียงแค่ สาม คนเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากค่ะ
ครับเมื่อเดินทางไปถึงในแต่ละชนเผ่านะครับศาสตราจารย์ซุงนั้นก็จะมีการให้ลูกศิษย์ได้ตั้งใจเรียนรู้แล้วก็จดบันทึกนะครับถึงกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันเรื่องของวิถีชีวิต
传播，就是说这这是这个语言是这个整个南岛语系的一个根头。
ซึ่งอาจารย์ซุงเนี่ยก็บอกว่าภาษาของชนเผ่าทุกแห่งในไต้หวันนั้นควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้นะครับเนื่องจากว่าภาษาก็แสดงถึงวัฒนธรรม
那当然我们很重要，因为我们是这些根头啊。那这些根头每一个语言都值得我们
ของผู้คนในแต่ละพื้นที่รวมถึงโครงการนี้ก
去做的，没有一个语言事实上是我们应该遗漏的。
็ถือว่าทำมาสำเร็จได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีอย่างน้อย
ค่ะ
สิบสี่ ภาษาด้วยกันนะครับที่เธอนั้นสามารถถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังมีการจดบันทึกให้กับคนยุคต่อๆไปนะครับได้เรียนรู้กันต่อไป
อืม ค่ะและนอกจากเดินทางไปศึกษาวัฒนธรรมด้วยตัวเองแล้วค่ะศาสตราจารย์ซุงนะคะก็ยังมีโครงการล่าสุดเลย เธอตั้งใจที่จะทำพจนานุกรมค่ะแปลภาษาจีนเป็นภาษาท้องถิ่นต่างๆ รวมถึงมีรูปภาพประกอบด้วย ก็ถือว่าเป็นสื่อการเรียนการสอนอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะให้เด็กรุ่นหลังนะคะได้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ภาษาท้องถิ่นได้ง่ายดายมากขึ้นค่ะ
การเข้าไปนอกเหนือจากจะไปเรียนรู้เรื่องของภาษาแล้วนะครับก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือ
อืม
ดูแลแล้วก็สามารถไปนำเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับคนที่อาจจะเข้าไปให้การช่วยเหลือได้นะครับสำหรับชนเผ่าชนที่อยู่ใน
อืม
หุบเขาเหล่านี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากทีเดียวต้องอยู่ในถิ่นทุรกันดารด้วยนะฮะก็จะนำความช่วยเหลือเข้าไปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ในประเทศไทยนะคะก็ไม่รู้ว่ามีชนเผ่าในลักษณะนี้หลายแห่งหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีใครเข้าไปช่วยเหลือในลักษณะนี้หรือเปล่าค่ะ
ครับก็มีโครงการในพระราชดำรินะที่เข้าไปดูแลเรื่องของชาวเขาเผ่าต่างๆอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเกาะกระแสโลกช่วงของสีสันครับ